อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับ Sisaket Channel นะครับมื้อนี้สิมารีวิวกินบักแตงโมหน่วยบักใหญ่เลยครับคุณผู้ชมครับอื้อหือเดี๋ยวย้ำไปไกลๆก่อนมันหน่วยใหญ่อีหลีครับคุณผู้ชมครับเบิ่ง เบิ่งดีแหละครับบักแตงโมหน่วยเดี๋ยวผมสิพานะครับคุณผู้ชมครับ พาให้ทุกท่านได้กินน้ำเนาะครับเนาะบักแตงโมหน่วยใหญ่ครับคุณผู้ชม ได้มาจากสวนนี่แหละครับแถวๆนี่แหละครับคุณผู้ชมครับหน่วยบักใหญ่เลยมา เดี๋ยวผมก็สิพานะครับที่นี่ อือโอ้ มาเบิ่งนะครับคุณผู้ชมว่ามันสีแดงบ่ มาดูกันนะครับแตงโมลูกใหญ่ๆ มาดูว่ามันจะแดงจะหวานฉ่ำหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ไหนมาดูซิว่าแดงไหม โอ้โห แดงมากๆนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยครับเดี๋ยวขอห่อไว้ก่อนเพราะว่าบริเวณที่มารีวิวตรงนี้มัน มันมีฝุ่นนะครับคุณผู้ชมผมต้อง ห่อห่อไว้นิดหนึ่งนะครับ มามาลองซิเมืองพี่น้องแดงใจวายเลยครับบานนี่ แดงใจวายถูกใจบักหัวหล่อนเพื่อนว่าครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เดี๋ยว อือหือผมจะลองชิมเลยครับคุณผู้ชมครับ มาเลยมาลองชิมกันเลยนะครับ โอ้มีดกระสิบาดมือต้องระมัดระวังด้วยครับคุณผู้ชมครับ บ่เป็นเว้ยเฮียจ่อยคุณผู้ชม เว้ยบ่ได้กินจ่อย <laughs> นี่ครับ ตกลงไปข้างล่างบ่ได้กินครับเอาใหม่ครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวเอาใหม่ อืมเดี๋ยวเอาใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมากินสดๆแบบนี้เลยครับ อือหือ โอ้โหหวานอีหลีครับคุณผู้ชมครับ อืม อือหือ อือหือหวานฉ่ำเลยครับ คุณผู้ชมครับการกินหมกแตงโมมันต้องกินแบบนี้ครับ อืม มันสิได้บรรยากาศในรสชาติ อือหือ อือหือ อ่าใหม่นิดนึงเดี๋ยว เดี๋ยวจะแบ่งทีมงานก่อนทีมงานผู้ดูแลกล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ทีมงานกินนะครับคุณผู้ชมอ่า ทีนี้ผมก็จะกินเองนะครับคุณผู้ชมทีนี้ โอ้แต่ว่ายอมรับอีหลีครับคุณผู้ชมครับว่าบักแตงโมเขานี่ โอ้หวานอีหลีครับคุณผู้ชมครับสุดยอดอีหลีครับเบิ่งครับ แดงใจวายถูกใจบักหัวหล่อน อือหือ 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 โอ้กินสดๆแบบนี้แซ่บครับ มากินสวนหลังบ้านอยู่แล้วครับ อือหือ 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 อืม มีแล้วก็ยุ่นแหวงงัวไปคุ้ย หลังบ้านหมดแล้วครับพี่น้อง โอ้หวานดีเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆนะครับในความหวาน ในความฉ่ำนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห อะไรมันจะหวานมันจะอร่อยกลมกล่อมขนาดนี้ครับมาอีกแล้วครับอือหือ อือหือ อือหือ หวาน แล้วก็ฉ่ำมากๆครับคุณผู้ชมครับทั้งหวานทั้งฉ่ำเลย อือหือ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรนะครับอยู่ทางด้านโน้น อือหือ หวาน บอกคำเดียวเลยครับว่าบักแตงโมนี่มาจากทั้ง Sisaket นะครับหวานครับ อือหือ อืม อืม เอาละครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ